อย่าถามมากเลยกูก็ยังไม่รู้เลยมันคืออะไร
ง่ายกว่า
เดี๋ยวถามว่ากูกินหมดแล้ว
เดี๋ยว กินไปก็เฮ้ยหลง
น้อง
สักหน่อยไหม
เรารู้จักนายนะ
นี่ก่อน
ร่วมสาบาน
กินเถอะ เรารู้ได้เป็นเพื่อนเรา
เฮ้ยเพื่อนเราทุกคนต้องโดน
เออฝากเก็บ
โอ้เรื่องมาก
เฮ้ยจิต
ของกูด้วย
ไอ้อ๋อ
ฝากดูเสื้อกูด้วย
ฝากเก็บไว้
รู้มึงยอมรับ
พื้นโดน
ของกูหมดอะ
แล้วกัน
หลิวด้วย
ปาไปถึงนู่นไหม
เขาไม่เล่นกับเราแล้วอ่ะ
ตัวสินจีนนี่เพื่อนมึงเปล่า
ยากเลย
สิจีบุ๊กไม่อร่อยเว้ย
ยังไม่ได้แดกเหรอ อ๋อ
วอลเล่วอลเล่
อร่อยด้วย
เ
เสียวแล้วปั่น
เกี่ยวแล้วปั่น
มันน่ากลัวจริงนะมึง
อยากหวยอ่ะ
น่ากลัวใครเกิดเป็นใครไม่รู้อ่ะ
เป็นกูก็ไม่ไหวอ่ะ
ให้เป็นใครไม่รู้มาทำไงอ่ะ
มึงนึกดูตุ้งแดงๆอ่ะ
อร่อยยังไงวะ
ไปโต๊ะฝั่งนู้นกัน
มันอยู่ในฮิตชิ้นเว้ย
ไปดีป่ะ
ไป
เฮ้ยแต่วิโรจน์อ๋อมึง
แกล้งมึงอย่าแกล้งได้
เอาน้องครับ
หาลองแล้วหาลองแล้ว
วิโรจน์มัน
โดนลง รีบล้วงโคตรเนียน โคตรรีบไปเลย
เจอแล้ว
มึงจะเล่นโต๊ะไหนเล่นเอา
ก็ไอ้ตอนไหนโต๊ะนู่นไงน้องต้องด่าดูเห็นไหม
สาวไปเล่นน้ำตาล
โคตรซึ้งอ่ะ กูแดกมาก
เฮ้ย
เฮ้ยมึงก็แดกบ่อยอ่ะ
กู เอ็นดูมากเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหน้าหี
คำศัพท์มึงนี่
เข้ากล้องด่า
เฮ้ยโอมอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเอาช้อนหรือหลิว
หนึ่งนะหนึ่งหลิว
จัดเต็มใช่ไหม
อร่อย
มึงทำกันตรงไหนทำตรงไหน
อาหาร
ลงอาหาร
กูไปกินหอยเตอร์
กูเห็นโอเปิลละ
สักหน่อยไหม
จัดเลย
รอไหม
ล่าหาเหยื่อ
เปล่าคนในโทรศัพท์อ่ะ ได้ อยากลองไหม
เฮ้ยเฮ้ยรอดแล้ว ตักเต็มมากินเลย เขากินกันหมดแล้ว
ช้อนเร็ว
อ้าปากกินเข้าไป มันคือแคปมันคือแคป
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
กินไปนะ
นู่นไว้
ๆทำหน้าร้องไห้
อ้าปากกินไปเลยเนี่ย
โอเปิ้ลมีสองเลือกช้อนกับตะหลิว
เอาใต้สุดอร่อยสุดดูใต้มันเยอะดิ
ไม่เอา
เริ่มเจอ
ไอ้ช้อนมาแล้ว
น้อยไป
น้อยไปอ่ะ
หมดหลิว น้อยไปหมดหลิว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอาไปเลย
อีกนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ย
ดึงช้อน
ใส่มั่ว
อย่างมาก
ใส่มั่ว
เปิดอีกนิดนึง
ไม่มั่วนะใส่แม่งหมดเลย
ทุกอย่างที่บนโต๊ะทุกอย่าง ที่มีอ่ะใส่เฮ้ยมีไข่
กินแล้วกินแล้ว
ก็ไข่ใส่แยมใส่นู่นใส่นี่
ไปแม่ง เย้
ไปลงโต๊ะไหนก่อน
เป็นไง
ไปกลับกินทั้งหมดเลย
อะไรอะไร
เออกลับแล้ว
โอ้ย กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วดิ
เฮ้ยมึงจะเดินไปไหน เจอใครเล่นต่อเจอใคร
เองอ่ะ ตัวนี้ฟาด
ไม่หาตัวมา แกกูทำนะ ไปอ่ะ โต๊ะที่มีสองคนในบอร์ดอะ
หุย
โต๊ะที่สองคนในบอร์ดอะ
กูไม่เห็น
อยู่ไปไหม อยู่ตรงนั้น หลังโต๊ะที่ยืนจะไปไหม
โบ้ไม่ว่างดูดิ น้อยอีกแล้ว
เกี่ยวอะไรกับโบ้วะ กินได้ไม่เป็นไร
มดมันขึ้นว่ะ
เนียน
ขาดหมาไม่แดก
มันมีโด
แต่เราเป็นคนเราก็แดกได้
แต่พี่โดรู้สึกว่าเดินผ่านหลายรอบนี่อยากชิมอีกก็
บอกเอ้ยแอบติดใจ
ไหนไหนเหรอ
บอย
สองรอบสามรอบแป๊บเดียว
ถึงจังเลยอ่ะกินครับ
ชุมทางแคปนรก
เฮ้ยหาเหยื่อต่อไปดีมองกันหน่อย
หมออะไรสัตว์ตู้มึงอะ อร่อยนะมึง
เดี๋ยวกูไปห้องมาเซอร์
เฮ้ยเอาเรื่องกิน
เอ้ยไอเฟรมไปแล้วไง อุ้ย เรื่องห้องในห้อง
กินไหน
โอ๊ยตก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมดหลิว
ตกเองหมดหมดกระทะ
แล้วเดี๋ยวพฤหัสพวกมึงเป็นคนขายนี่กูว่าน้องแม่งไม่กินสักคนเลย
เขาเรียกโฆษณาเว้ยอันนี้โฆษณาลงหน้า
ตอนนี้ตอนเปลี่ยนเวรเนี่ยแบบ
ทำหน้าแม่ง
โอเปน
ร้อนไหม เฮ้ยมันจืดไปหน่อยอ่ะจืดแล้วเริ่มจืดแล้ว
เฮ้ยกูอยากให้ตัวนู้นกินว่ะ
มา
ปังคือตอนแรกๆกูตักใส่มันแดงๆอ่ะเฮ้ยแบงค์ไปไหมล่ะ
โต๊ะไหนวะ
แดงๆมันติดริ้วอะ
นั่นแหละนะ
ไปไหม ไปไหมสุกหรือเปล่าประเด็นไอ้เนี่ย สุกโคตรสุกไม่สุกให้มันรู้ไปเฮียร้อนตอนคำแรกโคตรร้อนเลย
สุกเว้ยไม่สุก
ไปไหมมา ด่าไหม ลุกดิแบงค์ให้โอกาสป้อนเลย
เหนื่อยอะไรแบบนี้ดิ มึงกูอืดท้อง
ไป ไปดูก่อนเร็ว รีบไปป่ะ
อย่าทำร้ายกูนะ
เฮ้ยมึงก็ไม่ต้องป้อนเดี๋ยวแต่ไปด้วยกันก็พอ
เร็วปะ
เออป่ะ
มา
เร็ว
อยากกินอีกอ่ะ
เฮ้ยให้เขาก่อนดิ
เออ
มึงคือพิธีพอ
มึงอย่าไปหาโต๊ะ
เดินไปดิ
โต๊ะคนนั้น
เอาคนรู้จักนำ
คนไหนรู้จักใครก็เอาใครนะ
กลับไปแล้วครับ
ก็ตรงโต๊ะไอ้ ไอ้อยู่ไหนวะ
ไม่ได้เว้ย
น้องคงไม่สนหรอก
มึงอย่ายอม
เห็นหน้าน้องคนนี้ไหม
ขอบคุณครับคุณไม้ครับ
มองไม่ดีๆนะเว้ย
หนึ่งช้อนหรือหนึ่งหลิว
อ้าว
หนึ่งช้อนหรือหนึ่งหลิว
ที่ให้เลือกระหว่างหนึ่งช้อนกับหนึ่งตะหลิว
เคฟ
แล้วครับ
เดี๋ยวบอกให้ทำทุกคนอ่ะ
สไตล์พี่ตัว โอ้มาถึงที่แล้วเนี่ยแบบ
หนึ่งช้อนหรือหนึ่งตะหลิว
หนึ่งช้อนดีกว่า
ช้อน
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่มีใครเลือกหนึ่งอยู่ยังไม่ห้าข้อเลย
คิดว่าจะกลับมา
แบงค์หนึ่งตะหลิวใช่ไหม
อะไร
แฟงหนึ่งกระทะ
เฮ้ยกูเลือกหนึ่งหลิวไอ้สัส
หนึ่งกระทะ
คอมเมนต์ด้วย
อ่ะ แอนนาต่อเลย
ต้องคอมเมนต์อยู่เหรอ
แอนนามาอ้าปากฮะ
ทุกคน พี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เป็นไรผมเป็นพี่
พี่เพื่อนทุกคน
ผมเป็นพี่
ไอ้ผักมันพูดกินได้นะมันนุ่ม
ไม่เป็นไรมันนุ่มไม่ต้องเคี้ยวก็ได้ ไม่เป็นไร
ไอ้ตัวตักดีตักดีๆช่วยเขียน
ไม่ได้
เอาดิ
เอาเร็ว หมดสิหมดต้องไปรอตก
ชีพเป้งเลย
อ่ะมิ้น
กูหิวข้าว
ไม่แดกแล้ว
นี้ยังไม่รอดไม่รอด
ต้องเงียบ มิ้นไม่ต้องเงียบ
รอไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลานกูยังไม่ได้กิน
ใครวะ
เอา หนึ่งริ้วเลย
เอาหนึ่งตะหลิวไหม
หนึ่งกระทะจะหมดแล้วเนี่ย
หนึ่งริ้วคนนี้ พี่โบสั่งมา
เดี๋ยวต้องแบ่งคนละครึ่งกับเด็กเด็กเด็กตัวเล็กๆอ่ะเพราะว่ากินแคบแล้วจะโตเร็วเว้ย
เออ มิ้นจะได้โตเร็วๆมาทางกระทะเลย
เอามิ้นก่อนมิ้นก่อน
ทางกระทะเลย
อ๋อ
ซ้อนนี่เลยมา
กลัวแดกยังกลัว
ลองไปถามครูครูก็รู้เองอ่ะเดี๋ยวครูก็ตอบได้
คนทำยังไม่รู้เรื่อง
เราไปถามคุณนายได้
ถามครูนายครูอ้อมครูแหม่ม
ถามดีว่าเฮ้ยมึงทำแคบข้าวหรือแคบหวาน
เปล่าเมื่อครูมาเห็นตอนทำพอดี
Mix and match จัดเลยน้องมิ้น
เอาด้วยอ่ะ
อ้าวคนสุดท้ายหนึ่งหลิวเลยแล้วกัน
ไม่กินหนึ่งหลิว
ไปคอมเมนต์กันหน่อยสิรสชาติเป็นยังไง
สักหน่อย อร่อยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มีหนึ่งช้อนหนึ่งตะหลิวเอาอันไหนหรือหนึ่งกระทะ
หนึ่งกระทะโหดเกิน
เฮ้ยว่ามันหันน้องเขาไม่ซื้อของเราแล้ว
แบ่งให้หน่อยหนึ่งโอ้มันเราไม่ได้ขายแล้วกูเห็นแล้วไม่ขายหรอก
ไม่ได้เว้ยเฮ้ยไม่ได้
วันนี้มันแค่สาบาน
กูเห็น
อันนี้แค่สาบานไม่ครับ
ประหยัดนี้ประหยัดนี้
ถ้านี้มาชาติฝรั่งเศสอ่ะ
ฮะ
นม
นมแป้งไก่
ฮะ
ไข่
แฮม
ชีส
ช็อกโกแลต
ชีส
เน
สตรอเบอรี่
ยชีสไอเนียเนยแยมนมแยมรวมเว้ย
แยมที่อะไรไม่รู้ใส่ลงหมดเลย
มี
แฮม โบโลน่า
ไอ้ซอสก็คืออะไรล่ะ
ซอสอีกสองอันไอ้
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต
กับช็อกโกแลต
แยมผลไม้
นึกดูคนกินแล้วยังไม่เท่าไหร่คนยังไม่ได้กินนี่ดิ
ตอนแรก
11 อย่าง
ไส้กรอกหมดก่อนไม่ใช่เหรอ
เออไส้กรอกหมด
อันนั้นมันที่เรากินเอง
โบโลน่าพริกด้วย
ไข่ดาวด้วย
ไข่ดาวอีกอันผสมแล้วเว้ย
เออ
อร่อยเว้ย อร่อยอร่อย
มาแล้ว
ไม่งั้นมันจะเหลือแค่นี้ได้ไงตอนแรกปุ๊นี่
<laughs> ไม่ต้องแล้ว
ไอ้
เห็นไหมโอ้ย
เฮ้ย
ไม่งั้น
กินไม่ได้อะดูดิว่าเลือดโดนเนี่ย
เฮ้ยน้องเหมียนโคตรน่าอร่อย
อ้าว
อ้าว
กระทะหนึ่งสักหน่อยก็ได้นะ
จัดเลยไอ้เอาเลย
เป็นที่ทำน่าสนใจลองไหมลองไหม
พี่ครับ
ผมรู้ว่าพี่สนใจ
กิตติมศักดิ์เลยพี่
สักหน่อยหนึ่งช้อนหรือหนึ่งหลิว
หนึ่งกระทะเลยดีกว่า ไหนๆมันก็หมดแล้ว
<laughs> ทำมาอีกให้
ไหนๆก็จะหมดแล้วปิดเลยดีกว่า
ทำมาให้เลยดีกว่า
เฮ้ยเคลียร์ออก
ครับ
ไหนๆก็รุ่นพี่
เคลียร์ออก
อะไรนะ
จากหลิวอะ โอ้ ซอสเน้นๆนี่ใครเนี่ยมันอยากรอยกวะ
ใครจะกล้าลอง
แดกกันเองวะ
ใครจะกล้า วันพฤหัสนั่งตบยุงแน่มึง
เฮ้ย
ต้นนุ่นโดนมาแล้ว
พรุ่งนี้ไปเยี่ยมพี่ได้ที่โรงพยาบาล
ไม่คมอีก
เออเดี๋ยวพี่อยู่แม็กนะ
ใกล้ดี
พี่อยู่แม็กนะ
คือพวกพี่ทำกินกัน3 รอบแล้ว
อันนี้หม้อที่3เนี่ย
กระทะหม้อฟอง
แดกกันเองวะไปไกลวะกูอยู่เพชรปัญญา
เฮ้ยทุกคน
แดกกันเองวะเหี้ย
ไป